Komatsu PC10-7 ครับผมครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นสวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNPTractor จำกัดครับผมครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผมครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูรถในสต็อกของทางบริษัท CNPTractor เราก่อนนะครับ ครับผมด้านในก็ยังเหลืออีกหลายคันนะครับที่เพิ่งเก็บเสร็จใหม่ๆก็มีอีกหลายคันนะครับ ภายในก็มีอีกหลายคันเลยนะครับแล้วก็กำลังเช็คส่งลูกค้าอีกหลายคันเช่นเดียวกันนะครับ ครับผมฝั่งนี้ก็มีอีก 4-5 คันนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะเป็นรถขุดแบรนด์ของ Komatsu PC10-7 ครับผมครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นแท็กยางนะครับมีใบมีดดันนะครับผมแล้วก็บุ้งกีสวยๆเลยนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้เป็นเครื่องของ Komatsu 3สูบนะครับปั๊มจะเป็นปั๊มเฟืองแห้งๆเลยครับทั้งเครื่องทั้งปั๊มแห้งๆเลยครับเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ทางบริษัท CNPTractor เราเปลี่ยนเบาะให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ 4,200 กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ และทางบริษัท CNPTractor เราครับเก็บระบบเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบูชสลักนู่นนี่นั่นหรือพวกติดสปอตไลท์อะไรพวกนี้นะครับผมทางบริษัท CNPTractor เราได้ทำการเก็บระบบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 235,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสภาพดีๆเดิมๆสวยๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาชมการทำงานกันนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผม ระบบทำงานโอเคนะครับ ทำงานทุกส่วนเลยนะครับ ทีวีบูมทำงานปกตินะครับ ใบมีดแรงดีเลยนะครับ บูมแรงดีนะครับผม อาร์มก็แรงดี บุ้งกี ทวีบูมโอเคเลยนะครับไม่มีหลวมนะครับ ไม่มีหลวมนะครับผม ตัวเดินก็แรงดีนะครับ